ถ้าจะน็อกก็ต้องน้ำเงินต้องน็อกแดงครับ
อ่า
อ่าพอแดงนั้นอ่าต้องต่อยอย่างนี้แหละครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะดิเออเออ
ไม่ต้องไปกอดไม่ต้องไปรัดไม่ต้องรักพี่เขาเลยครับต่อยอย่างเดียวต่อยอย่างเดียวเออก้มหน้าก้มตาต่อยอย่างเดียวเอา
ใช่ เอาเอานะ
ยืมมาให้หมดครับหมัดใครที่หนักๆเขาทรายวีรพลเอามาให้หมด
เออ
แม่พอวงในนี่ดูครับห่มด้วยเข่าครับ บังมิดแล้วครับภาษามวยบังมิดแล้วตอนนี้
เจอเจอรัดอยู่เลยครับ มามามาโอ้โหเอาอีกแล้วเกี่ยวคอเกี่ยวคอหมุนหมุนหมุนแล้วตีอ่า
เลาะริมโขงมาเลยจาลงอาจ
อ่า
ไล่มาเรื่อยๆครับ เลาะริมโขงมาเรื่อยครับทางด้านของสองแผ่นดิน
อุ้ย
โอ้โหแล้วแล้วไม่ถอยด้วยครับสองแผ่นดินต่อยทรงนี้แหละครับ
อ้าวต้องชนต้องชนก่อนเลยอ่า
รู้ว่าเป็นมวยหมัดนี่แกไม่ถอยนะครับ
อ่า ใช่
ยืนปักหลักทำให้น้ำเงินนี่ต่อยยากด้วยนะครับ พออยู่ใกล้ๆแกก็รวบวงนอกก็เอาซะก่อนครับโชะสองโชะ
ก็ประเด็นสำคัญอย่างที่คุณวิเชษฐ์บอกแล้วยิ่งชกยิ่งพองลมมาตัวใหญ่ทางด้านโชคชัย
อืม
เออเฮอ
แล้วแกไม่ใช่มวยแพ้หมัดด้วยนะอ่าบางมวยบางคนเนี่ยอาจจะมีจุดตรงที่ว่าเจอมวยหมัดหมัดแล้วมันมีวูบวาบ
อ่าอ่า เออ เห็นหมัดเหมือนเห็นระเบิด
แต่สำหรับทางด้านของโชคชัยเนี่ย
ไม่กลัวดิใช่ไหม
อ่าแกบล็อก
เห็นไหมเล่า
ใช้การบล็อก แล้วก็ไปลุยในรายการสามยกวันมาแล้วไงอ่าฝ่ายแดง
เออ อุ้ย เอาเหรออ่าถ้าใครผ่านตรงนั้นมานี่
ใช่ครับ
อย่างว่าทดสอบหัวใจอยู่แล้ว
ดู
แม่แต่แต่หนุ่มเชิงดอยนี่ต้องเปลี่ยนยุทธวิธีแล้วอาจารย์ครับ
นั่นน่ะดิก็อย่างว่าครับโดนนวดโดนบีบโดนรัดเข้าไปพอเข้าวงในมันก็เริ่มมันก็เริ่มล้านะคุณนก
ครับ
ยังไงเอายังไงดีอ่า
ก็ยังไงก็อย่าเพิ่งท้อครับ
ยังยังยังเออ
ยังพอมีเวลาอยู่แม่แต่ว่าจะต่อยหมัดเดียวนี่ไม่ได้เอาแม่จังหวะลูกถูคางยังมีให้เห็นอยู่นะ บางมุม
เป็น
เอาอย่าไปต่อยหน้าครับ
แท็กติกแท็กติกอ้าว
อ่าใครใครที่เชียร์หนุ่มเชิงดอยอย่าไปต่อยหน้าครับ แล้วก็ต้องต่อยหลายๆหมัดครับ แม่หัวไหล่ กล้ามเนื้อเนี่ยมันน่าจะต่อยเป็นชุดๆอาจารย์องอาจแต่ไปต่อยหมัดเดียวครับดูครับ
เออ แล้วก็ มันต้องเข้าใกล้อีกนิดพอเข้าใกล้พักก็โดนล็อกอยู่เลย
มันต้องเคาะซ้ายขวาซ้ายขวายิงขั้วหัวใจไปเรื่อยครับ
มัน ระยะหมัด เออมันต้องเก่งเก่งระยะหมัดอ่าได้ได้ยินนี่ได้ยินเออยิงแต่ไม่โดนไม่ถึง
อ่า อาจจะได้ยินเบาไปหน่อย
เออ
โอ้พี่เลี้ยงนี่หน้าเขียวเป็นพระอินทร์แล้วครับตอนนี้ โอ
แข้งขึ้นสูงบ้างมาทักทาย
้ยโดนการคออีกต่างหากครับแม่
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเพื่อน
อ่า
ยังครับ
โอ
แค่ยกที่สี่เองเอาห้น้า
แม่ตอนนี้ตอนนี้พาไปเที่ยวสปป.ลาวแล้วครับ
อ่า
สวรรณเขตบ้างอะไรบ้าง
โอ้โห
ไปเที่ยวอะไรบ้าง
ก็เชื่อว่าแฟนๆชาวพี่น้องชาวลาวน่าจะ
ดูเยอะดูเยอะอาจารย์องอาจครับพี่น้องชาวสปป.
เอ อใช่ไหมใช่ไหม
ลาวนี่เป็น เอฟ ซี พวกเราเยอะครับ
เออเออคุณนกตะเวนต่างจังหวัดบ่อยนะครับเพราะนั้นย่อมรู้ดีนี่ครับ
แม่เขาบอกว่าตลาดหลักทรัพย์ในสปป.ลาวนี่หนักกว่าเมืองไทยเยอะอาจารย์องอาจเออ
อ่ะ เอาเลยโอ้โหน่าสนใจ
ใส่กันรถเป็นคันๆเลยนะ
น่าอ่าน่ะเรายังว่านะครับมุ้ย
อ่า โอ้ตอนนี้แม่ ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นนักมวยก็ประเภทอ่วมอรไทยครับ
อืมอ่าน่าสนใจครับ กำปั้นยังคลำเป้าปังเป่งไม่เจอครับ
แม่ลำปางนี่มีนักมวยดังๆเยอะนะครับ
อ่าสมัยก่อน
ต้องรวมพลมวยลำปางมาให้หมดแล้วอาจารย์องอาจ
อ่า อ่าสมัยก่อนก็เริ่มด้วยโน่นเดอะแมวไง
อ่า อ่า
ฤทธิชัย
ฤทธิชัย
เออตอนนี้เป็นตำรวจก็โอเคละสบายครับอาชีพอุ้ย
อ่าเป็นตำรวจ ฤทธิชัยลูกเจ้าแม่ไซทอง
ถูกต้อง
อ่าในทีมของผู้การเสวกใช่ไหม
จับ อ่าสมัยก่อนนี่ประเภทตีนจัดเหมือนกันนะอ่า
ผิวขาวๆหน่อยนะอาจารย์อ่าจำได้ผิวขาวๆหน้าตา
อ่าผิวขาวหน้าออก <laughs> เออ
หน้าตาหนุ่มๆเหนือเลยนะครับ
อ่าหนุ่มหนุ่มเหนือชัดเจน
เจ้าแมวทมิน
อ่าแมวทมิ
แมวทมินนั่นแหละ
ฉายาเขา
นแมวทมิน
นั่นแหละ
เจ้าแมวทมิน ฤทธิชัย
แม่เจอล็อกเจอกอดเข้าไปนี่ห่มมิดเลยนะครับไม่มีปัญหาครับไปตามภาพนะครับ กรรมการหันไปทางชัยโยชอแก้ววิเศษครับหรือว่าสองแผ่นดินครับนักชกจากสปป.ลาวครับ